ถ้าจะติด Pre filter ตำแหน่งไหนดีกว่ากัน ติดก่อนเข้าถังเก็บน้ำหรือติดหลังจากถังกรองน้ำน่าจะเห็นในวิดีโอผมใช้ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งผมติดตรงนี้นะ ก่อนเข้าถังเก็บน้ำนะครับ และหลังผ่านถังกรองน้ำผมก็ติด Pre filter อีกตัวตรงนี้ จริงๆต้องบอกว่า Pre filter เนี่ยติดตามชื่อเลยครับ คือก่อนเข้าถังเก็บครับ แต่อันเนี้ยผมประยุกต์การใช้งานเอง Pre filter เป็นกรองตะกอนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตะกอนค้างอยู่ในฟิลเตอร์ตรงนี้ จริงๆ เหมาะกับการกรองตะกอนก่อนที่จะเข้าถังเก็บน้ำมากครับ ส่วนเรื่องสีเรื่องกลิ่น หรือว่าเรื่องสนิม เรื่องหินปูนเนี่ยก็ให้กรองแบบนี้ช่วยจัดการ จริงๆ จะบอกว่าติดแค่ สองถังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเหลือตะกอนหรือถ้าใครมีพวกแบบแขวนลอยออกมา ผมก็แนะนำให้ใช้กรอง พี พี ครับ เนี่ยครับจริงๆ มันจะหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ไส้ที่กรองละเอียด แต่ผมอะขี้เกียจถอดตัวแบบนี้ล้าง ผมก็เลยใส่ Pre filter ตัวนี้ไว้ดักตะกอนนิดหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องคอยล้างครับ แค่หมุน backwash แค่นี้เสร็จเลย แต่แบบนี้กรองตะกอนในน้ำได้ไม่ละเอียดเท่า พี พี นะ ลองไปตัดสินใจกันดูครับ